กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบอร์ทุกฐานเด้อ พบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง ป้าหาบะเบิ่งตอนนี้เนาะ เขาหาติดผ้าพี่น้องเอ้ย หลังจากบ่ได้มาประมาณทิศกว่าเนาะ บ่ได้มาเลาะหายเลาะหน้าประมาณทิศปลาย แบบว่าติดผ้าแบบว่าตายเหาะลงปะลุงเอ้ย เออเห็นได้อันนี้ แนมบาดใกล้ๆน่ะคืองามมาเบิ่งใกล้ๆน่ะเหาะลงอืม ตายแล้วเป็นแบบนี้เนาะ แล้วแล้วมันก็บ่อยากออกเลยนะปะลุงเอ้ยถ้าว่าตัวมันติดผากนี่ มันก็บ่อยากออก น้ำพายนี่ครับ ปลา กว้างเติบเนาะ มีเหือได้ให้แก้มบุ๋มกับกิกกี้ขี่ <laughs> ยันบนนี้แต่น้องอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องมันใหญ่เกินเนาะ กว้างเลิก ทางกลางนี่ก็เลิกเลิกปลาลุง เฮาสิย่างไปเบิ่งเห็ดไข่ก่อน เขาเจ้าว่าว่าเห็ดไข่กับเห็ดปวกออก แต่ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มยังบ่ได้เลาะป่าดอกเฮาก็สิมาเลาะมื้อนี้เฮาก็สิออกหน้ามื้อนี้ล่ะปลาลุง แต่ละมื้อกับเมื่อหาแม่ใหญ่จื้นเนาะเพิ่นไข้แน่แล้วเฮาก็ บ่ได้เมื่อ เพิ่นก็ไข้ขึ้นอาการของเพิ่นก็ ไข้ขึ้นแต่ว่ายังเมื่อยอยู่เพิ่นว่า คนเป็นทางแห้งเนาะปะลุง เพื่อสิดีขึ้น ก็ต้องใช้เวลาจักหน้อย ตอนนี้ก็แดดแก่แล้วยังบ่ได้ลงหดขีบปะลุงเลย สักผ้าสักแพรตื่นสามาก็อุ้ยอุคลุกอยู่ เพราะว่าบ่ได้มา ประมาณทิศหนึ่งเนาะฮะก็มา สักบนอยู่บนนอน พอน้องแก้มบุ๋มตัดพื้นไว้ เพิ่นสิลงเตาเด้อนี่ พอได้คายพอได้ใส่เนาะปลาลุงจักสิหาอย่างบ้านนอกบ้านนาเฮา หาเบิ่งเห็ดก่อน ว่าเขาจะเอาเบิดแล้วบ่เห็ดไข่นี่ บ่เห็นแต่เก่าก็แถวนี้ปะลุง มาอันนี้อยากเป็นเบิดละปะลุงแถวดอนแถวนี้ อื หาเลาะเบิ่งเฮ็ดป่าลุงเอ้ย เขาเจ้าว่าว่าเฮ็ดปวกออกเนาะแม่น้องแกบุ๋มเคยเก็บแล้วก็เลยมาเลาะเบิ่ง เขาอยากติดผ้าป่าลุงเอ้ยมาเบิ่งบ้านนี้เนาะ แดงเบิด ตายตายค่ะแม่น้องแก้มบุ๋มก็เป็นแบบนี้ อยากเป็นพญาป่าลุง ผักแหวนลกบัวไหวนาหายนี่ป้ายังหลายคือเก่า หายพี่น้องเอ้ยเสียงนางแก้มบุ๋มเป็นอย่างเด้ อยู่เทิงผู้ ผมห้องพออยู่กะกะอยู่พี่น้องไปพอก็ได้ หาย หายห้องท้องแตกจะเป็นอย่าง หลังจากบ่เห็นเขานาลายเมื่อพี่น้องมา มาส่องเบิ่งน้ำเนาะ เขาก็บ่ได้งามปานใดดอกปลาลุง ตกใจพี่น้องเอ้ยแก้มบุ๋มห้องหายอย่างใดนี่โอ้ย อยู่ก้ากะอยู่ห้าร้อยยังครบยังต่อเขาคิดว่างูครบงูต่อเนาะ เสียงหายก็ถึกอยู่ เพราะว่าเจ็บท้องเพราะว่า เจ็บท้องขี่บ่อ <laughs> ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อปะลุงเบาความจริงโพด ถ่ายยะแก็บบุ๋มก่อน เจ้าได้เฮ็ดตาโลนะนี่บางอย่างไปเบิ่ง ไปห้อยงัวเขาเจ้า บรรยากาศ ทงไห่ทงนาแล้วพี่น้องเด้อเมื่อนี้แม่น้องแก้มบุ๋มได้มาเลาะหายเลาะนา คือเก่า ลกกับบ่ไหวปลาลุงเลยเบิ่งรูปผักแหวนลกขึ้นมายังบ่ตาย ยังคืนเสยโอ้ อืมโพดโพเนาะ โพดโพผักแหวน ขาวเฮานี่บ่แม่นมันกลมหรอบ่นี่ อืม เขาเจ้าว่ามันสิเป็นขาวงาน คือกลมไว้แท้สะ อืม ยังยังปะลุง หาเราเฮ็ดแม่น้องอนุโทรมาบอกว่า แม่แก้มบุ๋มหาเราบังเฮ็ดเนี่ยได้เฮ็ดปวกเนาะ ไปคนเดียวเนาะปะลุงก็จะ ก็คิดยากแน่ไปมือด้านกา พี่บ้าอะไรแม่น้องแก้มบุ๋ม เล่นเล่นแท้เล่นว่าปะลุงเลย จะสิเป็นอันอื่น เสียงอยู่เที่ยงกับเจ้ากับเสียงร้องเสียงล่ำเสียงแบบว่า ห้องอยู่ก้ากากอยู่ปะเท้าลงมาหัวยังนำเฮาลงมาอยู่ ตกใจปะลุงเอ้ยแล่น <laughs> จักสิแม่นเอายังโลด ย่านแหง โพดโพเสียงเขาเจ้าห้อง เขาเจ้าว่าสติบ่ค่อยดี จันเป็นบ้าอยู่ เบิ่งคนก็จะคือเป็นบ้านี่เนาะ อยู่ซื่อๆก็ห้องโฮเลยลงมาหัวยังนำลงมาอยู่อุ้ย คันนี้สิไปคนเดียวปะลุงเอ้ยบ่กล้าไปดอก หาไปคนเดียวบ่กล้าไปแน่ๆงูไปงูมาแถวนานี่แหละปะลุง สิไปทางใดสิไปเบิ่งน้ำไม้นะว่าสวนมันนะว่างหัวมันยังคิดยากนะ กิกี้บ่อยู่แล้วบ่มีหมู่ปะลุงเอ้ย กิกี้บ่ได้มานำ ให้สุดท้ายก็บ่งามปานใดปลาลงเลยมันอยากจืดโพยเลย กับข้าวอยากเป็นผักเนาะ ห้อยก็จะคุดจิโร่ แม่น้องแก้มบุ๋มสิย่างไปเบิกหมักอือก่อน มันยังบ่ลืมอะไร คือว่าผู้เจ้าขาไปแล้วปะปะลุง แนมไปคือว่าเป็นอันเติดแท้ นี่มักเออเฮา สิปิดเมื่อไหวปะลุง เออแต่ว่ามันหน่วยยาวเนาะแต่มันหน่วยยาวแบบใด หน่วยหนึ่งอยู่เทิงค่ะ เพื่อมันตายแล้วปะลุงหัวเขาก็จะเอาเขา สวนมันแม่น้องแกบมก็มีแต่หญ้าปลาลุงเอ้ยบ่ได้เสีย หญ้าลายเสียก็เสียบ่ไหวเนาะ สิเสียทั้งใดทั้งหญ้า สวนมันแม่น้องแกบมก็มองงามก็งามงามพี่น้อง ของขี้ลายก็ขี้ลายอืมเมื่อยแห้งพี่น้องเลาะไปเลาะมาก็เบิ่งเขาก็มีแต่หญ้า มันก็มีแต่หญ้า
อืม
หญ้าลาย
สบายดีปะลุง
ลงคลิปซาไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้ออีร้อยเป็นหยังคือหายนะ คือสัวแท้ เฮ้อ บ่ กะกะฮะระว่างูครบงูตอดเพิ่น เป็นหยังเป็นหยังกะสมอยอยู่ เออ
ขีบออกมา
มาอ้วนอ้วนเป็นหยังก็อ้วน อืม อืมคือมาสัวแห้งแท้
ง่ายบ่สิเบ่งออกเลยสมู
อืม อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กะ
รู้สึกข้ามไปป่าเดิน
สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเลาะไห้เลาะหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย ข้าวให้ข้าวหน้ากะบ่งามบันไดปลาลุงคือหญ้าลายคือว่าแหละ มันก็หญ้าลายข้าวก็หญ้าลายเอาบ่ได้ ลกบ่ไหวลกผักแหวนลกบ่ไหวปลาลุงเอ้ย ลายอะไร ไปเลยปลาลุงเอ้ย